เอาแปดขาไล่แบบยี่สิบสี่ขาได้อย่างเงี้ย
นี่ก็มาทำงาน คือเก่า อ่าเฮ็ดโบสถ์ สร้างกำลัง ใส่ขาว เทิง เป็นอุโบสถไม้ เป็นโบสถ์ใหม่ ตอนนี้กำลังขึ้น ส่วนหลังคา อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้ ในมุ่งยกอาทิตย์หนึ่ง ก็ยังบ่หลาย งานนี้เป็นงานเอาบุญ งานบริจาคมีแต่มาเฮ็ดซอยกัน สร้างก็เป็นสร้างอาสามาทำ ด้วยใจ มาสร้างอุโบสถไว้ในพุทธศาสนาทุกคนมาด้วยใจ บ่ได้จ้าง ผู้ใดว่างเพิ่นก็มาสร้าง หมุนเวียนกันมาแต่ละวันแต่ละวัน สร้างงานหลายคน ครับ โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ใหม่ เป็นอุโบสถไม้ข้างหลัง ไม้เบิดหลัง
ย้ายไปทางไหน โอ้หลังลานก็มีทางนั้น มันบ่ย้ายก็หามไปโลด อ่า
เดี๋ยวประมาณ
บอกไปเด้อว่าสลับยังบ่ยากเจ้า สั่งงานมาด่วนว่า เออ กูก็ช่วยให้แต่อยู่
โอ้ยอันนั้นมันก็รอเขียนโอ้
กันตะวันออกยามตะวันตก
ว่าจะมาเนี่ยเบิ่งว่า
ตะวันตกยาม
มีมีหอดอันแนว
โซ่จังได
ตะวันออก
มีแนวมีหอดแนวซูมเข้า
วะ เออโอ้ยเพิ่นก็สิเฮ็ดโซ่จังไดขึ้น หมอมันบ่เป็นหม่องโซ่เด้ หลอกเขียน เออ เขาก็เอาหลอกเขียนนั่นนี่แหละ เอาแบบหลอกเขียนเลย
บ่ไหวอยู่หรอกมันจะได้ก็ไหวนะ ไปเป็นแนวอื่นบ่ได้
ไหวบ่บ่ไหวบอกไหว
บ่ไหวก็ต้องไหวยังวะ โอ้ย
เป็นไง
ห่อนหลาย
จริงแดดจะหมดเศร้าบ่
เออ เนี่ยตัดออกละ
แก่เราไว้นับมือแก่ไปเรื่อยได้แดดนี่
อุณหภูมิเขาดีหลาย
ซูมไม่ได้นะ
แดดตากหยังมันจังแห้งตากหนังตากจีนตาก
โอ้ย
จะมีแนวตากเนาะตากก็รถแห้งเนาะ
กูก็ร้อยกินมันกูหนึ่งกูได้นะ น้ำมือละกูโลด กูรุ่นนี้ดูท่าขี้ทำนี่ได้ ทำนี่ได้ เออกูขี้ซี่นะ แต่วนละหาบทำอันนี้หรอกทำ สิประมาณจะหยิบเนาะ บ่ว่าถึงปานนั้นหรอก ในพระลานเรา หกลิตรเจ็ดลิตร พ่อกินเบิด ไปเลี้ยงงัวแล้วกันบ่ได้ง่ายน้ำเขากูบ่ง่าย ง่ายเอาโลดมึงก็ได้กูบ่กินเลย กินเดือนเดียวก็คือเฮือนโลด บ้านได้ กินข้าวเที่ยงว่าสิกินน้ำบ่กินเด้ แล้วมากินเฮือน ก็ยังกันเท่าแล้วว่าปู่เจ้าก็รักเราว่าแม่นว่า ไปเลี้ยงงัวนำเราไอ้อ้ายบ่จริงมันมีเกิดแนวนั้นแต่ว่ามันเฮาบ่มี มีแต่ไม้ไผ่เด้ที่แล้ว ไปแล้ว พอไปแม่กับพอไปสมัย ไป ไปป้าบอกว่ากินนะพี่นาง เด็กอ้วน ไปทำกัน
แดดกะ คักเติบขนาด เดี๋ยวนี้สามโมงกว่าๆสี่โมงเช้า สุดยอดแดดก็ดี อ่าแต่ว่าสร้างก็ทน เฮ็ดเอาบุญ อ่าทำเอาบุญ
นี่ตัวเฮ็ดบักไว้ ตอนนั้นก็สูบยากัน เออ ไว้ก็สูบยากันอย่าง แต่มีตัวเดียวนะกลัวไว้กู
มันได้ขอลงอยู่บ่ บ่ได้ขอมันตั้งเลย